ไม่รู้ป้าโมนาจะทำได้ไหมนะคะ เดี๋ยวป้าโมนาจะลองเอาผักคะน้าฝรั่งนะคะ แล้วก็แครอทหนึ่งหัว ผักคะน้าฝรั่ง แล้วก็น้ำผึ้งหนึ่งช้อน อันนี้คือน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วป้าโมนาก็จะลองใส่นมตัวนี้นะคะ นมเนาะ ใส่ลงไปแล้วป้าโมนาจะปั่น กินเป็นน้ำนะคะ กินเป็นน้ำเนาะ อุ้ย เดี๋ยวจะลองดูนะคะว่าเราจะทำได้ไหมเนาะ จะพอกินได้ไหม ไม่ใช่อะไร คิดเองทำเองนะคะเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มันเหมือนจะข้นเกินไปนะคะเนาะ ป้าโมนาก็เลยจะทำน้ำส้มใส่ลงไปอีกสักลูกนะคะเนาะ เดี๋ยวขอคั้นน้ำส้มแป๊บนึง ลุงซื้อมาส้มก็ไม่ค่อยจะมีน้ำเลยเนาะ ไม่มีน้ำเลยอ่ะ กินยังไงเนี่ย แหวะ ไม่เห็นหวานเลย เปรี้ยว ไม่โอ เปรี้ยว ได้น้อยนึงนะคะ ประมาณเท่าไหร่ 0.05 นะคะ เนาะ เราก็ใส่ลงไปเลยในเครื่องปั่นของเรานะคะ น้อยเดียวเอง
ก็ยังโอเคหน่อยนะ
แอบของลุงอีกสักลูกเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเทกรองเอาเลยนะคะ เราจะปั่นดื่มนะคะ เราจะปั่นดื่มเนาะ ก็เทกรองใส่ในนี้เลยนะคะ กรองไว้ก่อนเนาะ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองชิมกัน ลองสักหน่อยก่อนไหม โอ้ย ได้วิ่งเข้าห้องน้ำกันมั่งแหละ นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ ก็ได้ประมาณนี้เลยนะคะเนาะ แต่อันนี้ก็คือกากของเขานะคะเนาะ กากของเขา เดี๋ยวป้าโมนาจะมาคั้นเพิ่มนะคะ เพราะว่าป้าโมนาจะมาลองชิมก่อนว่าจะเป็นยังไงนะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะ เทใส่แก้วนี้สักหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวลองชิมกัน ว่ารสชาติจะเป็นยังไง น้ำเขียวเชียว เขียวดีจังเลย มาลองชิมกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ใช้ได้ไม่แย่ แต่เพียงแต่ว่ามันจะมีกลิ่นผักอะเนาะ ก็คือหนึ่ง ความเสียดายกับเสียดายผักอะ ผักคะน้านะคะ ผักคะน้าฝรั่ง เราเสียดาย เราไม่รู้จะทำเมนูอะไร ป้าโมนาไปเสิร์ชหาใน Google นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเมนูสลัดนะคะ แต่เมนูสลัดน่ะ มันก็มีอีกหลากหลายที่ว่าจะเอาไป เขาเรียกผสมหรือว่าไปอะไรกินนะคะ แต่ป้าโมนาว่าอันนี้มันน่าจะง่ายกว่าป้าโมนา ก็คือเราพกไปกินที่ทำงานได้นะคะ ป้าโมนาก็เลยลองค่ะ นี่นะคะ ลอง เห็นไหม เห็นไหม นี่นะ ลองปั่นชิมนะคะ เห็นไหม เออ อย่างนี้เห็นเนาะ ลองปั่นชิม ก็มีแครอทกับผักคะน้าฝรั่งหนึ่งถุงก็ประมาณ 350 กรัมใช่ไหมคะ ที่ลุงทำไว้อะเนาะ แล้วป้าโมนาก็เมื่อกี้นะคะ ป้าโมนาใส่เกลือหนึ่งช้อน ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนของการทำกับข้าว แล้วก็ใส่ส้ม ขโมยส้มลุงสองลูกนะคะ แล้วป้าโมนาก็ใส่น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่นม ใส่นม 200 เอ้ย ใส่นม 20 ml นะคะ โอเค ใช้ได้ แต่ป้าโมนาใส่น้ำเชื่อมด้วยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ชิมรอบแรกนะคะ ที่ชิมไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมอ่ะ ใส่แค่น้ำส้มอ่ะ มันก็จะมีรสชาติหน่อยๆ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าคนไหนอยากเติมว่าขอสักนิดเถอะอะไรเงี้ย ป้าโมนาใส่น้ำเชื่อม 5 ช้อนชา 5 ช้อนชานะ ต่อ ป้าโมนาว่ามากนะ รู้สึกว่ามันจะหวานเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ป้าโมนาก็มาทำให้ชิมนะคะ เดี๋ยวป้าโมนาจะเอาไปชิมที่ทำงาน โอเค รู้เรื่อง ปะ ได้มาอย่างนี้เลย เขียวๆ แบบนี้เลยนะคะ เนาะ แต่ถ้าว่ามีผลไม้อื่นใส่ไปก็ได้นะคะ แต่วันนี้ป้าโมนามีแค่ส้ม เดี๋ยววันหลังป้าโมนาจะเอาแอปเปิลมาปั่นใส่ อุ้ย พูดแล้วน่าอร่อยค่ะ <laughs> พอได้กินก็น่าอร่อยเนาะ ตัวเขียวแน่เลย